หกเมตรหกเมตรจะมีสามขนาดมีสามสิบสองมิล หกเมตรสามสองมิลสามสิบสองมิลสามสิบแปดมิลเบาครับตัวนี้สี่สิบห้ามิลตัวนี้จะเบาตัวสปริงตัวน้ำหนักเบากว่าด้ามปกติสามเท้า
อ๋อ ถ้าถ้าหกเม็ดตองถอนเลย
หกเมตรหกเมตรสองถอนเอาถอนในดีครับสามสองกับสามแปดหรือว่าสามแปดกับสี่สิบห้าดีครับ
ถอน
ตั้ง
ถอนแรกผมก็ เอาตอนนี้ถอนแรกอะถอนแรกมันจะเป็นถอนแรกแก
ถอนนี่คือถอนแหลกครับ ครับนี่คือถอนแหลก
น่าสนใจมาก ที่มีนาเลยถอนแรกเนี่ย
สามสิบสองมิลครับ
สามสิบสอง
ถอนแหลก
ผมก็ไม่ได้เอานั่นมาตั้งแต่เช้าเอาเลย
ถ้าถอนแหลกถ้าถอนแหลกชุมพรจะใช้ตัวนี้ ถ้าถอนแหลกชุมพร
ต้องถอนซ่องเหรอ
ถอนซ่อง